ณวันนั้น มีใครสักคนหนึ่งเชื่อเราไหม
พี่สาวพ่อพวกนี้ถามว่าเขาเชื่อไหมก็พยายามหาหมอดูที่บอก
ค่ะ
ว่ามันเกิดจากอะไร ผมคิดว่าพี่สาวอ่ะคนในครอบครัวพ่อเชื่อนะแต่พ่อก็ร้องไห้
อืม ค่ะ
คือมันเหมือนว่าพ่อเนี่ย ผมก็คือที่พึ่งของเขา
อืม เข้าใจ
ค่ะ
แต่มันพังอะพี่นะ
ค่ะ
คือพอพังแล้ว เขาพอผมบอกว่า ผมไปทำงานไม่ได้นะ คือ วันนั้นอะ ตอนที่ผมรู้ว่าผมเป็นหมอเนี่ย
ค่ะ
มันคือวันอาราสาฬหบูชา
ค่ะ
อย่างวันนี้คือวันอาราสาฬหะพรุ่งนี้คือวันเข้าพรรษา
ค่ะ
คืนวันอาราสาฬหบูชาเนี่ย ผมนอนหลับอยู่ที่บ้าน ผมเห็นพระเนี่ยเยอะมากพี่พระที่มรณภาพไปนะพระเกจิดังๆที่เราไปกราบไหว้เนี่ย เข้ามาหาผมแล้วก็สวดมนต์ที่บ้านผม ผมก็ตกใจว่าทำไมพ่อและก็พี่น้องเราทำไมถึงไม่มาฟังพระสวดมนต์ใช่ไหมผมก็ยกมือไหว้เสร็จพอยกมือไหว้เสร็จปั๊บก็มีพระรูปหนึ่งเดินไปบอกผมว่า หนุ่มเขาไม่เรียกผมหมอนะไอ้หนุ่มหนุ่มไม่ต้องไปหางานทำนะมาอยู่ช่วยเหลือคนนะ
อืม
ผมก็บอกว่าหลวงพ่อ ผมไม่มีวิชาคาถานะแกก็บอกผมว่าเดี๋ยวมีคนมาสอน พอตื่นนอนเช้า ผมก็บอกพ่อ พ่อแกก็ร้องไห้ผมก็รับไม่ได้พ่อก็รับไม่ได้
ค่ะ
ผมก็หนีเข้ากรุงเทพต่อพี่เพราะจะมาสมัครงานที่กรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ
ก็ทำไม่ได้ แต่ถามว่าตอนนั้นพ่อเครียดไหมเครียด เพราะชาวบ้านเขารู้แล้วว่าส่งผมมาเรียนเนี่ยแต่ไม่ได้อะไรเลย ก็มีแค่วุฒิติดฝาผนัง
อืม ค่ะอันนี้มันเป็น <coughs> ที่มาของการเข้าสู่คำว่ามือปราบสัมภเวสีหรือเปล่าคะ
ใช่พี่แต่ผมก็หนีอยู่พักหนึ่งนะผมรับไม่ได้ คือช่วงที่หนีเนี่ยผมจะไปอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ยังเจอสิ่งลี้ลับจนผมทนไม่ไหวแล้วผมว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดก็กลับไปแล้ว แล้วก็เริ่มปัดเป่าคน ก็ต้องมีคนดูถูกแล้วเพราะว่าตอนนั้นผมประมาณ 25 26 คือคนเราคาดหวังว่าคนเป็นหมอนั่นหนึ่งต้องอายุมาก
ค่ะ
ถ้าไปหาปั๊บ บางคนมาหาผมปั๊บเจอผมกลับเลยเห็นเราเป็นเด็ก
อืม ค่ะ
แต่หลายคนก็ย้อนกลับมาใหม่ เพราะไปหาที่อื่นแล้วมันไม่หาย เนี่ยจนเริ่มต้นว่าคนพูดว่าหมอไง
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยการที่เขาเรียกเราว่าหมอแปลว่าเราช่วยรักษาอาการป่วยของเขาเหรอคะ
ใช่ครับพี่ผมอธิบายก่อนว่าอาการทุกวันนี้ที่บ้านผมเนี่ยจะมีผู้ป่วยอยู่ประมาณ200ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะไปมาหายแล้วกลับที่มาใหม่ก็มีเยอะมากนะ โรคที่เราช่วยเนี่ยคือหนึ่งโรคที่เหนือธรรมชาติวิทยาศาสตร์ไม่สามารถรักษาเขาได้
อืม
ไปโรงพยาบาลมาหมอก็หาโรคไม่เจอเนี่ยเคสแบบนี้ที่เรารักษา
แล้วนี่หมอปลารักษาเขายังไงอะคะ
คือมันมีวิธีการผมก็บอก
เรารู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องรักษาคนนี้แบบนี้อย่างนี้
พอเรามองก่อนปั๊บพี่ฉอดมันจะเห็นสภาพแล้วว่า ต้องรักษายังไงครับ
อืม
คือมันจะอยู่ใต้สำนึกของเราเลย
ค่ะ
มันเหมือนเรารู้เองเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ แต่การรักษาเนี่ยงมงายไหมผม ถ้าใครมองผมอะ ภายนอกไม่เคยสัมผัสอะจะหาว่าผมงมงาย แต่ถ้าไปดูผมรักษาคนเนี่ย จะรู้เลยว่ามันไม่ได้งมงายเลย
แล้ววิธีการรักษาแต่ละคนเหมือนกันไหมฮะคืออย่างเช่นถ้าสมมติว่าใครไม่เคยทราบเนี่ยวิธีการคือยังไงฮะอย่างเช่นรดน้ำมนต์ยาหม้อยาผีบอกสวดห่มผ้าสายสิญจน์หรือทำอะไรมันยัง
แต่ละเคสไม่เหมือนกันพี่อัน บางเคสผมต้องลงพื้นที่ไปตามจังหวัดต่างๆ
ค่ะ
เพราะมันเกิดจากสถานที่ที่เขาอยู่
อ่าฮะ
แล้วบางคนพอเข้าบ้านตัวเองปั๊บผีเข้าอยู่ไม่ได้
อืม
บางคนก็หายใจไม่ออก คือพวกเนี้ยคือผมบอกทุกเคสที่มาหาผมเนี่ย คุณต้องไปหาหมอโรงพยาบาลให้สุดก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ไปโรงพยาบาลเราไม่รักษาให้ คือต้องสุดจากโรงพยาบาลมาก่อน คือไม่มีที่พึ่งแล้ว
อ๋อ ค่ะ
หลายคนก็มาพามาเลิกยาก็มีพี่ ป่วยไป20-30 ปีก็มีจิตเวชแล้วก็ช่วยหมด
ค่ะ
แต่ที่หนักคือเอามาทิ้งเนี่ยตอนนี้ 4-5 เคส ติดต่อญาติไม่ได้
อืม ค่ะ
บางคนพอเราจะไปทำบัตรประชาชนให้ปรากฏว่าโดนคัดทิ้งจากทะเบียนราษฎร์แล้ว
ค่ะ